เคยมีปัญหาเรื่องที่แบบมีคนมาว่ามีคนมาอะไรอย่างนี้บ้างปะ
ไล่ให้หนูไปกินคุกกี้ดินที่แอฟริกา แล้วก็ไล่ให้กลับไปเป็นทาสคนดำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดไหม
กลับเผ่าเอธิโอเปียไปเฮ้ยก็บอกเขาไปว่าเอ้าการศึกษามันแย่ขนาดจนไม่รู้เลยหรอว่าเอธิโอเปียคือประเทศเอ้ามาเผ่าเผาอะไรแล้วไอ้พวกนี้นี่มันตลกมากพอมันด่าเสร็จปุ๊บมันเหมือนมันเฟี้ยงโทรศัพท์ลงเขาไปเลยมันไม่กลับมาอีกเลย
PALOYCanDo ครั้งนี้นะคะเรามีเพื่อนนะคะหรือว่ามีแขกมาแบบว่าช่วยแจมครั้งนี้ซึ่งนั่นก็คือน้องซูซี่บาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งซูซี่แบบตอนที่เราคุยกันนางก็จะบอกว่าพี่พลอยหนูว่าอยากทำกาแฟแบบสาวเกาหลีที่แบบไปร้านกาแฟแล้วก็ทำฟองนมอ่อนโยนอ่อนโยน soft ๆทำฟองนมแต่หนูว่าไม่กินกาแฟนะแล้วมึงจะทำฟองนมไงวะ
อืม อ่อนโยนอ่อนโยนอืม
เข้าใจปะ
อยากทำเฉยๆเอาม่วนก็พี่พลอยก็กินไม่ใช่ไง
เอา อ่ะโอเคโอเคฉันกินฉันกินแต่ว่าเธอต้องทำ
เออ ใช่หนูหนูตั้งใจเลยเมื่อคืนนี่คือวอร์มมือเลยนะอ่า
อย่ามาเวอร์มาคือยังไงอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าจะมีแบบลวดลายด้วยไม่ใช่หรออ่าวันนี้หนูจะทำใยแมงมุมให้บวกกับหัวใจแล้วก็นกบินเอาเลยป่ะ
อ๋อโอ้ย ใหญ่แมงมุม เดี๋ยวให้ให้ให้เขาช่วยเขาให้เขาช่วยก่อนให้เขาช่วยตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Cushion Coffee นะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจาก Goodday สักเท่าไหร่ก็เลยเอาร้านเขานี่แหละเดี๋ยวน้องจูนจะมาช่วยทำแบบกาแฟสาธิตให้ดูก่อนว่าเออการทำลายทำโฟมต่างๆทำยังไง
จริงๆไม่ต้องสาธิตก็ได้นะเพราะว่าหนูก็เก่งอยู่แล้วไงนึกออกปะนี่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋ อ โอ้ ค่ะน้องจูนจัดการค่ะเอาเลยก่อนที่เราจะไปเออพูดคุยกันก็ให้ทำกาแฟกันสักนิดนึง
อันนี้มันจะร้อนนิดนึงนะคะ
เอ้า เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรอะคะ
มันเป็นไอน้ำเพราะว่าเรา
แล้วซีต้องทำไหมอะ
ต้องต้อง
ทำดิ
ต้องต้อง
มันน่ากลัวนะ
ขอจี๊ดจี๊ดนิดนึงแล้วก็ดันขึ้นค่ะ
จิจิเมื่อไหร่อะคะ
อ๋อ
เมื่อกี้มันจะมีเสียงจี๊ดนิดนึงแล้วก็ดันขึ้น
อ๋อที่มันมีเสียง อย่างนี้ไง feel นี้
ใช่ แล้วพอเริ่มร้อนนิดนึงก็พอ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนมันร้อนอะจับจับอ๋อ
จับใช่จับจับ ตอนแรกก็คือเราต้อง mix นมก่อน
mix นมอะ
เสร็จแล้วก็จะสอนเป็นลายทิวลิปนะคะ
อันนี้รายง่ายสุดแล้วป่ะคะ
ง่ายสุดแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
เราก็จะ
ทำไมไม่เอายากๆมาสอน
แน่ๆพูดเก่งซะด้วย
ต่อไปสามทีค่ะแบบนี้อุ๊ย ฟองหนาไปหน่อยแล้วก็ต่ออีกที แล้วก็ต่ออีกทีแล้วก็ตัดค่ะ
พี่พลอยมาแลกกันเนี่ยเดี๋ยวหนูเป็นพิธีกรนะอ่าพี่พลอยมาเร็วๆ
เธอทำก่อนถ้าฉันสนใจเดี๋ยวฉันทำต่อ
แม่มันมันมาแล้วอ่ะ
มันได้แต่หกไปหมดเลยนะ
อุ้ย อย่าถ่ายสิคะใครคุณจูนทำไมคุณจูนทำเลอะอย่างเงี้ย
โอ้โห โบยด้วย อ่ะสี่ห้าองศาค่อยๆค่อยๆแม่หมุนหมุนงี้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 ให้มันผสมกันก่อนเออหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเลยบึ๊บขึ้นเลยแม่
โอเค อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ขึ้นสักลายให้เห็นเลยอ่ะ
นี่ต้องทำขายนะคะ The best seller เลยนะ
ลายแอปไก่
อ
มันไม่มีใครทำนะเนี่ยมันมีหนูทำคนเดียว
ืม ทำเหมือนเดิมได้ไหม
อืม เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่นะคะคุณจูน
<laughs> เอาเอาให้พูดมาสักหนึ่งตัวมันคือลายอะไร
เนี่ยหัวใจ อันนี้ก็เหมือนสตรอเบอรี่นิดนึงอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบใบมงใบไม้เนี่ยมันเป็นสวนนงนุชเลยเนี่ย
นี่ให้ดูส่วนนงนุชของนาง
อืม
อ่ะฉันลองกินเนาะ
กินลายหนูด้วยดิ
ไม่กล้ากินมันสวยเกิน ได้แบบ อ่ะของเธอคืออะไรเดี๋ยวของเธอก็คือเป็นเป็นน้องน้องช็อกโกแลตไปนี่ไง
ค่ะ
การทำกาแฟก็คือเป็นแค่กิมมิคแต่เรื่องจริงคือจะสัมภาษณ์นางนี่แหละว่าจริงๆแล้วนางเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงไหนเล่าชีวิตมาให้นางฟังหน่อยได้ไหม <laughs>
หนูเป็นลูกครึ่ง
ไม่ดูไม่ออก
ทุกวันนี้หนูไปไหน excuse me
อ้าวก็ดีไง
excuse me หนูก็โอเคค่ะพูดไทยได้จ้าเออ
เฮ้ยแต่ว่าแต่มันจะมีความตกใจไงคนที่เขาแบบ
ใช่
excuse me อย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเขาเห็นอยู่พูดภาษาไทยอ้าวพี่สา
อ้าว เอออ้าวหนูก็พูดไทยไม่ได้อันนี้จะเป็นคำที่แบบได้ยินตลอดตลอดเลย
ว อืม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 
เพราะว่าหนูลูกครึ่งแต่ไม่ได้เหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะเหมือนต่างชาติ
เออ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  ต่างชาติไปเลย
ใช่ถ้าไม่พูดไทยก็คือคนไม่รู้เลยว่าเป็นคนไทย
เป็นคนไทยอ่ะเอาแต่จริงๆแล้วเราเป็นลูกครึ่งอะไรลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยกับแอฟริกาค่ะ
ไทย
พ่อเป็นคนประเทศมาลี
อ่ะฮะ
แม่เป็นคนไทยคนกรุงเทพ
เฮ้ยรอดนะ
ไม่เลยน่ะพอแบบปีใหม่อยากกลับบ้านอ่ะ
ไม่อยากอยากมีอยากมีอารมณ์แบบอยากกลับบ้าน
สมัยเรียน <laughs> สมัยเรียนอ่ะหนูเห็นเพื่อนคุยกันอ่ะเออปีใหม่ร้องกลับบ้านนอกร้องกลับต่างจังหวัดอ่ะ
แล้วเราอะไม่ได้กลับอยู่กรุงเทพแล้วตอนนี้ซูซี่อายุเท่าไหร่
ก็แบบไม่มี อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ดูไม่ออก
คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบหลอก ไม่ละเอาแล้วอย่างเงี้ยคนรู้เริ่มรู้จักซูซี่จากอะไรจริงๆแล้ว TikTok ใช่ป่ะ
TikTok ค่ะ TikTok คลิป TikTok หนู cover แม่สีตาง
แล้วเราถือส้อมมันกิ้งเราบอกว่าหยุดเดินไปดูมันหยุด ส้อมหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
คนก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนนั้น
นี่ก็เห็นนี่ก็เห็นซูซี่จาก TikTok แล้วชอบซูซี่ตอนผมหยิกผมฟูใช่
มีแต่คนชอบ
เออพอรู้สึกว่ามัน
หนูเองก็ชอบนะ แต่ที่ผมเพราะว่าหนูก็เลี้ยงผมจริงให้มันยาวเพราะหนูอยากแบบผมฟูแล้วใหญ่ๆไปเลย
ใหญ่ๆไปเลยใช่ป่ะ
เออประมาณแบบว่าไปนั่งที่ไหนก็บังเขาจนเขาเกลียดขี้หน้าอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าไปโรงหนังมีทุบอะ
ก็แบบจะเอากรรไกรมาตัดแล้วก็ตัดสิเพราะผมหนูมันหยิกอยู่แล้วไม่เห็นหรอกว่าแหว่ง
ไม่เห็น อะไรอย่างเงี้ยแบบพวกแก๊ง TikTok อย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้าง
หนูไม่มีคอนเทนต์อะไรนะ หนูทำตามอารมณ์หนู อย่างตอนนี้ก็คืออินกับการทำอาหาร ก็ทำคอนเทนต์อาหารอยู่ตอนนี้ คือมันแล้วแต่
อ๋อ
มันไม่จำเป็นต้องตามกระแสขนาดนั้นมันควรจะ create ใช่ใช่ค่ะ
ใช่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเต้นอย่างเดียวหรือ
มันควรจะทำอะไรที่เป็นเรามากกว่า
ใช่ ใช่ใช่
ใช่หนูก็เลยเริ่มจากคอนเทนต์อาหาร แล้วก็พากย์ให้มันตลกอะไรเงี้ยพากย์สไตล์หนูอะไรเงี้ยใช่
เออพากย์เสียงใช่ป่ะ
ใส่ไก่ลงไปผัดเนาะ ผัดประมาณนึงแล้วเดี๋ยวซี่ก็จะใส่ผัก เอา <laughs> พากย์เร็วได้ยังไง เอาผักมายัง มา ยังเร็วๆอ่ะใส่ผักนะคะ แล้วหัวเราะเนี่ยคนชอบเสียงหัวเราะหนูซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชอบเสียงหัวเราะหนู
ขั้นตอน เพราะว่ามันอร่อยมากเว้ยคือมันแบบมันอร่อยมากคือเนี่ยสมมติว่ายูหัวเราะไปใช่ป่ะเรื่องอะไรก็ไม่รู้เว้ยแต่คือคนอื่นเพิ่งเดินผ่านมาแล้วเห็นอยู่หัวเขาก็หัวเราะตามได้นะ
จริงเหรอ จริงเหรอหนูว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ปะ
ใช่ใช่ป่ะมันเป็น feel นั้นอะ แต่เอาจริงๆนะเราชอบ attitude ของซูซี่แล้วก็ชอบการวิธีแบบถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีเราคิดว่าซูซี่น่าจะแบบสู้ได้
ใช่อะ
แล้วเราเคยมีปัญหาเรื่องที่แบบมีคนมาว่ามีคนมาอะไรอย่างงี้บ้างปะ
ก็หนูอ่ะเกิดแล้วก็โตที่นี่ใช่ไหมเจอเพื่อนอะไรที่แบบโดนล้อเลยแล้วเจอในโรงเรียนมันไม่พอนะพี่พลอยสื่อละครอะไรเงี้ยที่เขาชอบทำอะไรมาแบบลอกเลียนคนดำอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนหนูไม่ได้เป็นสาว plus size เมื่อก่อนหนูไม่มีไม่ได้โดนเรื่องหุ่น
เออ เออเออเออ เข้าใจ อ่ะโอเค
เพราะเมื่อก่อนอ่าเป็น feel Victoria's Secret เนอะ
โอ้ยคือตัดไปเรื่องนึงอ่ะตัดไปเรื่องนึง
เออ ก็สบายใจหนึ่งอ่าก็
เออโอเคเราเจอเรื่องเรื่องแบบว่า beauty conscious แบบอย่างเช่นความสวยของคนเอเชียหรือคนไทยต้องเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบนี้
ต้องผมตรงถึงสวยแต่เราผมหยิกต้องผิวขาวถึงสวยแต่เราผิวดำ
เออ
ต้องฟันชิดถึงสวยแต่เราฟันห่างเนี่ยหนูตรงข้ามปะ
เฮ้ยโดนเยอะมากเหมือนกันนะ
อยู่ยากปะอยู่ยากมาก
อ่ะแล้วทำไงอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่หนูอ่ะทำให้หนูเข้าใจว่าหนูเป็นลูกครึ่งแอฟริกาไม่ได้แปลกเป็นเรื่องปกติคือคนแอฟริกาคนฟันห่างคือคนฟันสวยในบ้านเขา
ใช่นี่จะบอกว่าชอบมากความฟันห่างเนี่ยเออ
ใช่แต่คนที่มาทักเราเนี่ยแหละเขาอาจจะไม่ได้เห็นไงตอนนั้นยังเด็กอ่ะเราไม่ได้ไปทำความเข้าใจลึกหรอกพี่พลอยว่าคนเหล่านี้เขาไม่ได้เจอความแตกต่างนะอ๋อไม่พอมันด่าปุ๊บหนูด่ามันเลยมึงเอาซี่มึงเอาซี่
เออเออเข้าใจเข้าใจ เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
พอโตมาโตมาก็ไม่ค่อยเจอ
แต่ว่าเราดูเป็น เราดูเป็นทรงมีเพื่อนมีเพื่อนเยอะอยู่นะ
เมื่อก่อนอะหนูมีเพื่อนเยอะแต่พอเริ่มโตเนาะแล้วหนูมีลูกนะหนูมีลูกพอเริ่มมาอยู่กับลูกก็นะเริ่มอยู่กับลูกแล้วอ่าเพื่อนสังคมเพื่อนก็เริ่มหายไปการบูลลี่หนูก็ไม่ได้เจอไปพักหนึ่งเลยนะพี่พลอยโจรมาเนี่ยเป็นที่รู้จักเนี่ย
อ่าเออ ก็เริ่มแบบเออ เออเออ เออ
กลับมาอีกแล้วตอนนั้นหนูไปถ่ายละครใช่ไหมแล้วมันมีฉากต้องดำน้ำ
อ่า
อ่าแล้วเขาก็บอกกับหนูว่า ไม่ต้องดำหรอกเนี่ยดำอยู่แล้ว
เอ้าไม่ต้องพูด
ผู้กำกับเมื่อสวย
อ๋อพูด
ไม่ได้นะไม่ได้นะแต่พูดในใจ
อืมอืม
กำปั้นกำปั้น
กำหมัดแล้วแต่
แต่อันที่พีคๆละอันจำได้มีมีอันไหนปะ
แบบ ไล่ให้หนูไปกินคุกกี้ดินที่แอฟริกา แล้วก็ไล่ให้กลับไปเป็นทาสคนดำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดไหมอะไรแบบเนี้ย
เออกลับเผ่าเอธิโอเปียไปเฮ้ยคือแบบมาเอาอะไรเป็นอะไรเหรอ
เออ เออเป็นอะไร
เออมันงงอะมันงงอะพี่พลอยแบบก็บอกเขาไปว่าเอ้าการศึกษามันแย่ขนาดจนไม่รู้เลยเหรอว่าเอธิโอเปียคือประเทศเอ้ามาเผ่าเผาอะไร แล้วไอ้พวกนี้นี่มันตลกมากพอมันด่าเสร็จปุ๊บมันเหมือนมันเฟี้ยงโทรศัพท์ลงเขาไปเลยมันไม่กลับมาอีกเลย หนูก็เลยเริ่มพูดเรื่องความเท่าเทียมทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เออ เออเออเออ
สร้างเกราะป้องกันให้ทุกคนเพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่มีใครมาพูดและคนที่เขาตั้งใจเวลาเห็นคนดำอย่างหนูอย่างเงี้ย
อืม
พอมามีที่ยืนตรง โซเชียลอะไรเงี้ยพี่พลอยเขาจะตั้งให้เลยว่าเราจะต้องเป็นดาวตลกขายขำอะไรขนาดนั้นคือหนูเป็นคนอารมณ์ดีหนูไม่ใช่ตัวตลก
เข้าใจ เออเออ ตอบกลับบ้างเพราะว่าการที่เราไม่ตอบกลับเลยมันถือว่าเขาได้เปรียบแล้วก็เขาก็จะไม่รู้แล้วเขาจะไปทำกับคนอื่นอีก
ใช่แล้วหนูก็ แล้วหนู อืมแล้วหนูมองว่าแบบเวลาเราโดนทำร้ายเรารู้สึกแย่มันไม่มีใครมาสนใจเราอะใจเขาใจเราอะแค่เนี้ยคำสั้นๆเนี่ยไปคิดกันก่อนจะพูดได้มิล่ะ
อะไรเออ เออ ใช่
แบบแล้วอันดับแรกที่หนูอยากให้ทุกคนมีเลยคือ คือต้องมั่นใจในตัวเองอ่ะมันต้องรักตัวเองก่อนอ่ะเวลาคนมาว่าหนูฟันห่างเงี้ยถ้าหนูไม่รักตัวเองหนูก็ไปปิดฟันแล้วหนูไม่มาอยู่ถึงอายุยี่สิบห้าปีเปิดฟันขนาดนี้เออ
อ่ะอ่ะใช่ใช่ ขอเสียงตบมือให้กับซูซี่หน่อยค่ะ
เนี่ย หนูถึงบอกว่าไม่ไม่อยากผอมหนูไม่อยากสวยเพราะว่าถ้าหนูสวยหนูไปประกวดเอ่อ Miss Universe เนี่ยมงสาม
อุ้ยเป็นไงอุ้ย แต่เรื่องแต่เรื่องจริงนะเอาจริงอ่ะคือพลอยอ่ะรู้สึกว่าฟันห่างคือสวยจริงๆแล้วชอบแล้วมีเสน่ห์มากอะไรที่รู้สึกว่าเรา happy กับมันอ่ะจะเป็นหน้าตารูปลักษณ์หุ่นเหินอะไรเงี้ยก็คือเป็นอย่างนั้นไปไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรแต่ถ้าสมมติว่า you ไม่พอใจ you อยากทำศัลยกรรมเพิ่ม you อยากจะนู่นนะทำก็เรื่องของ you
อืมถ้ามันแต่มันต้องทำเพราะว่าเราไม่ต้องการมันจริงๆอ่ะแต่คนบางคนเนี่ยทำเพราะว่าสังคมบอกให้ทำอันเนี้ยคือเพื่ออะไรก่อน
เออ ใช่
อ่า
ดูแลตัวเองก่อนอย่ามายุ่งเรื่องกูค่ะ
อื ม
อืม
คือหนูก็ไม่ได้ไปเป็นนางแบบปะก็ไม่ได้เป็นนางเอกปะจะมานั่งบอกให้ไป
อืม ไปเป็นนางแบบอะไรอยู่บิลบอร์ด
นี่
อยู่บิลบอร์ดใหญ่ไม่ไหว อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็คือจะไม่ได้แบบเจอผู้คน
ผู้คนหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายแล้วอย่างนี้เราทำยังไงอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีแฟนนะคะตอนนี้โสดค่ะ
โอ้ยเสียงเล็กเสียงน้อย
ก็ใครจะมาก็มาหมดนะไม่ติดเลยจ้าเอ้ย
โอ้ยแล้ว taste ของเราเป็นไรเป็นยังไง
หนูชอบคนผิวดำชาวแอฟริกันอเมริกันผิวดำเท่านั้น
เท่านั้นเลยเหรอ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับใครอ่ะพี่สาวช่วงนี้อยากทำงานหาเง
เอา อืมิ
นเพราะว่าการมีเงินเราก็จะบินไปหาแหล่งเขาได้
เออ
แผนแผนย้ายประเทศมันมาละตอนนี้
ใช่แค่นั้นเลยอ่ะ <laughs>
อืมอยากไป ยู เอส เอ
เออ
แบบอยากจะไปหาเนื้อคู่ที่นั่นแบบนะ
เฮ้ยแต่แต่แบบเมกาคือน้องคือแบบที่หนึ่งอ่ะคือสวยด้วยอะไรแบบ
ใช่หนูอยากไป อุ้ย
คือที่สุดเลยอ่ะคือแบบ
คุณพี่
เอออยากให้ไป
เดี๋ยวให้หนูเสียงแหลมอีกแล้วเนี่ย
อยากให้ไปถ้าไปนี่คือแบบผู้ชายลุมอ่ะโอเคก่อนทิ้งท้ายวันนี้อยากให้ซูซี่ให้กำลังใจผู้คนที่แบบว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ belong ที่เมืองไทยหรือเขารู้สึกว่าเขาเศร้าอยู่แล้วเขาแบบเจอปัญหาเรื่องบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยปกติ
ก็อยากให้เปลี่ยนความคิดค่ะเพราะว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะอยู่ยังไงมันก็ทุกข์ทรมานต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยที่นี่เป็นที่ของคุณอยู่ไปค่ะแล้วก็หยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็ไปหาเทียบแล้วตัวเองก็ทุกข์แล้วก็รู้สึกว่าฉันไม่เหมือนเขาจังเลยแล้วทำไมต้องไปเหมือนนะคนเรามันหน้าตามันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องค่ะเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเปลี่ยนตรงนี้ก่อนคุณอยู่ได้
อืม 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 เออ ก็จริง ใช่ ยังไงก็ฝากไว้ละกันนะคะเพราะว่าซูซี่เขาก็เป็นแบบเหมือนไอคอนไปแล้วล่ะเรื่องแบบว่าการให้กำลังใจเนาะแล้วก็จริงๆก็เป็นซูซี่แบบนี้ซึ่งดีแล้วทุกคนเอ็นดูแล้วก็ทุกคนชอบค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
พลอยเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ชอบมากห้ามเปลี่ยนอะไรที่เป็นตัวเองแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากซูซี่แล้วก็ผลงานซูซี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะคะจะชวนใครมายังไงก็ติดตาม
เอ้ ย
PaloyCanDo แล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย